ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักวันนี้พบกับครูอ้อมเช่นเคยนะคะ ค่ะในเมื่อวานคุณครูได้พูดถึงความหมายของขยะไปแล้ววันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆมารู้จักประเภทของขยะกันค่ะ ในปัจจุบันมีการรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะมากขึ้น เนื่องจากหลายฝ่ายเริ่มเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ก่อนจะทิ้งขยะลงถังนั้นลองมาทำความเข้าใจถึงประเภทของขยะกันดีกว่าค่ะ ขยะประเภทที่หนึ่งได้แก่ขยะทั่วไป เด็กสามารถทิ้งขยะในถังสีน้ำเงิน สัญลักษณ์รูปคน ขยะประเภทนี้คือขยะที่ย่อยสลายยากไม่คุ้มค่าถ้านำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่เช่นถุงพลาสติก ซองขนมหรือ หลอดเป็นต้นค่ะ ขยะประเภทที่สองได้แก่ขยะรีไซเคิล เด็กๆสามารถทิ้งขยะประเภทนี้ลงในถังสีเหลืองสัญลักษณ์ลูกศรชี้เป็นวงกลมค่ะ ขยะประเภทนี้ เป็นประเภทบรรจุภัณฑ์หรือ วัสดุที่เหลือใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นกล่องลังขวดพลาสติก กระดาษ หรือขวดน้ำพลาสติกค่ะ ขยะประเภทที่สามได้แก่ขยะอันตราย ขยะอันตรายเด็กๆสามารถทิ้งขยะประเภทนี้ ลงในถังสีแดง สัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาททับรูปหัวกะโหลกค่ะ ค่ะขยะประเภทนี้เป็นขยะอันตรายที่เป็นขยะปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อมนะคะเช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องยาฆ่าแมลงหรือยาที่หมดอายุแล้วนะคะ เด็กๆควรแยกขยะก่อนทิ้งลงถังเพื่อช่วยลดปริมาณขยะที่จะนำไปกำจัดนะคะ และสามารถนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดอย่างคุ้มค่าค่ะ และยังช่วยลดมลพิษได้ด้วยนะคะเด็กๆแล้วเวลาเด็กๆทิ้งขยะเด็กๆอย่าลืมแยกขยะด้วยนะคะวันนี้ครูอ้อมมาพูดถึงประเภทของขยะเท่านี้ค่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย